สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง Team Go Home วันนี้ผมจะพามาดูเจ้า BMW X สาม X ได้ สามสิบ E M Sport LCI ปี สองศูนย์สองสอง นะครับ มาเริ่มกับสีนี้ คือเป็นสีที่เราเคยถ่ายที่มิลเลนเนียมลาดพร้าวจะเหมือนตัว หกสามศูนย์ เออ มันสีเหมือนกันเลย อันนี้จะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี นะ แต่อันนี้เราเปิดไฟแค่ไฟหรี่ อันนี้เซ็นเซอร์มีอยู่หกจุด และมีกล้องหน้าบริเวณนี้นะครับ แต่ตอนนี้ไม่เห็นจะมีเรดาร์เลยนะ หรือว่าอยู่บนนั้นอย่างเดียวก็ไม่แน่ใจ แต่โลโก้เขาจะเป็นอย่างนี้ แล้วมีสีฟ้าล้อมรอบอย่างนี้ นี่ครับ อันนี้เป็นแม็กนะครับ แม็กของเขาอยู่ที่ขนาดเท่าไหร่ ก็มองไม่ชัด เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นก็ได้ อ่า อันนี้อยู่ที่ สองสี่ห้าทับสี่ห้า อาร์ ยี่สิบ เป็นคาลิเปอร์เบรกสีน้ำเงินเป็นของเป็นลาย M แล้วล้อเป็นลาย M นะ อันนี้แต่ก็มีโลโก้สีฟ้าเหมือนกัน ทุกตัว บี เอ็ม ที่มันเป็นปลั๊กอินไฟฟ้า หรือจะเป็นตัวไฟฟ้าล้วนอย่าง เอ็กซ์ สาม X ไอ เอ็กซ์ สาม หรือจะเป็น ไอ เอ็กซ์ ก็จะมีประมาณนี้หมด อันนี้ก็มีคาลิเปอร์เบรกสีน้ำเงิน จานก็ประมาณนี้ อันนี้ตัวชาร์จนะ มันจะเป็นแค่ เอ ซี อ่า ตัวนี้จะเป็นกล้อง แล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่บริเวณนี้ แต่อันนี้ใหญ่กว่า อันนี้เป็น สองเจ็ดห้าทับสี่สิบ อาร์ ยี่สิบ เอ็กซ์ สาม แล้วก็เป็น X ได้ สามศูนย์ อี ท่อเป็นท่อคู่ เซนเซอร์หกจุดเหมือนกัน เราเปิดท้ายเราเปิดบริเวณนี้ก็ได้ นี่ครับ และมีตัว ตัวชาร์จไฟบริเวณนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวชาร์จไฟ อันนี้ชาร์จไฟ outlet นะ แต่นี้ชาร์จไฟเข้ารถ เอ้ยไม่มีตรงนี้เหมือนกัน อันนี้เหมือนจะเป็นของสำรองมั้ง ของ ของ ของศูนย์เนี่ยไม่เกี่ยวนะ อันนี้เป็นม่าน เราต้องเข้าตรงไหนเออ ไม่รู้อ่ะ แล้วเนี่ยเนี่ย นี่ ได้แล้ว กัน กัน กันเห็นของ แต่ของ ไอ เอ็กซ์ สาม มันจะ <laughs> มีเยอะกว่านี้นะ เรากดตรงนี้ก็ได้ เนี่ย โลโก้สีฟ้า แล้วมีกล้อง รอบคัน ตัวนี้ เราต้องกดที่รถ นี่อ่าเนี่ยเป็นประมาณนี้ อันนี้ไม่เป็นไรปุ่มเฉยๆ ก็นั่นก็มันเขียนว่า E E E ห้าน่าจะ ถึงน่าจะ E ยี่สิบได้เลยใช่ไหมเออ เข้ามาดูในนี้กัน นี่ดีที่วางแก้วน้ำนะครับเดี๋ยวเราเข้าเดี๋ยวดูเบาะเป็นประมาณนี้นะ นี่ลาย belt มี M มีสี M อันนี้เป็นไฟ ambient light ใช่ไหมนี่ หนัง เขาเรียกว่าสีอะไรสีมอคค่าใช่ไหมไม่แน่ใจอ่ะ นี่โอ้ใหญ่นะ ที่ก็ โอเค เท้าบริเวณเท้าเห็น <laughs> สีอย่างนี้ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่สีรองเท้านะสีไฟอ่ะเออเหมือนกันเลย นี่แล้วกดตรงนี้ออโต้ เรากดตรงนี้ติดข้างหน้าเขาก็ติด นะครับ แล้วก็ก็โอเค เดี๋ยว กระจกเอาลงไม่ได้นะเพราะรอบนี้ไม่มีกุญแจเขาไม่ให้กุญแจแล้ว <laughs> ป่าพี่ที่เนี่ยที่เขาดูแลกุญแจเขาไม่อยู่ อ่านะครับแล้วก็มี ยู เอส บี ซี นะครับเดี๋ยว นี่มีที่ตะข่ายเก็บของ นะ เดี๋ยวเราจะไป ออกไปดูเดี๋ยวเราดูลองดูพับเบาะได้บอก พับลองพับได้ดิ นี่ แต่เราเรากดปุ๊บมันมันพับแรงเลยนะ อืม นี่จะเป็นแอร์สามโซนใช่ไหมเพราะเราหน้าข้างหลังด้วยใช่ไหมเออก็เป็นสามโซน นี่ครับมันเป็นประมาณนี้ นี่เปิดไฟได้ นี่ก็เช่นกันเปิดไฟได้นะครับ เปิดตรงนี้ก็ได้ เปิดตรงนี้อ่ะเห็นไหมเออนี่นี่อ่า แล้วนี่ตัว ตัวนี้นะครับ ตัวก็ ลื่น ลื่นมันก็ลื่น อยู่ดีนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันดูพวกไฟ ambient light บริเวณไหนจำไม่ได้แล้ว จำไม่ได้หรือว่าไม่เคยทำก็ไม่รู้นะ เออ ค่ะ มีใช่ไหม อืม อ๋อเราตั้งค่าได้นะครับว่ามันเป็นแบบ หนึ่งครั้ง แต่ว่าสามเขาตั้งไว้สาม อ่า มัน อันนี้ปะ นี่ อ๋อเนี่ยมันตั้งสีได้เราอยากได้สีอะไร ขาว อ๋อเนี่ย มันเริ่มเปลี่ยนเป็นสีขาว แต่มันขาวยังไงวะ มันดูไม่ขาวเลยอะ มันมีไฟตรงนี้เหรอ มันจะมีไฟแถวนี้ใช่ไหม สีมันอาจจะไม่ละเอียดเหมือนพวกตัว มันจะไม่ละเอียดเหมือนไอ้ Mercedes เออ เรื่องนี้ก็ต้องยอมรับว่า Mercedes ดีกว่า นี่แมป แมปใช่ไหมเดี๋ยว อันนี้เป็น iDrive อย่างที่เรารู้กัน เกียร์เป็นประมาณนี้ มีโหมด อันนี้เราผมก่อนอันนี้ผมกดเป็นโหมดสปอร์ต ไฮบริด electric นี่โหมดสปอร์ตไว้ สีจะได้สวย นี้เดี๋ยว อันนี้มีอะไรมั่ง อันนี้แบตเตอรี่ เวลาเราชาร์จอะไรเงี้ย ให้มันแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ นี่เซ็นเซอร์ แต่ กล้องจะติดแทน อย่างนี้ เราดู ตรงไหนได้มั่ง นี่ กล้องหลัง กล้องหน้าไม่มี นี่เราต้องมีกุญแจแต่เราไม่มีกุญแจ เราไม่ได้กุญแจ แล้วไม่ดิ มันต้องสตาร์ทรถเลยอะ ถึงจะทำได้นะ มันก็ไม่ค่อยมีอะไร ก็ปิด ถ้าจริงก็มันมี head up display นะ แต่เราต้องสตาร์ทรถ นี่พวงมาลัย นิ่มตามสมควร แต่ตัวนี้มันไม่มี cruise control อ่ะ เอ้ย มันไม่มี adaptive cruise control อ่ะ นี่ขนาด แต่แต่ตัวนี้มันเป็น X มันเป็น M Sport ตัวท็อปแล้วนะ มันทำไมมันไม่มี แล้วทำไม ไอ เอ็กซ์ มันมี ไอ เอ็กซ์ ถูกกว่าตั้งเท่าไหร่ มันล้านสามล้านสอง สามล้านสาม เออ มันก็น่าคิดเนาะ ค่ารถที่เราชอบแท้ๆ เดี๋ยวเราเปิดไฟดิ ไม่มี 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 wireless charge ด้วยอะ ตัดออก อันนี้ก็ไม่มี ยู เอส บี อันนี้เป็น ยู เอส บี เอ เดี๋ยวกดดูในนี้ อันนี้มี ยู เอส บี ยู เอส บี ซี แต่นี่มันโล้น มันโล้นไปหมดเลย รอบนี้เริ่ม บี เอ็ม เริ่มอันนี้ลงแล้วนะ เบน เบนจะมีเยอะกว่านี้แล้วนะ เออ ก็ว่ากันไป ลำโพงแต่ตอนนี้ลำโพงเป็น Harman Kardon นะเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราเราเราเปิดเสียงไง
ไปฟังกันดูค่ะว่าแต่ละท้องที่มีวิธีการชักจูงให้คนอยู่ในท้องถิ่นฉลอง
ทำให้เธอสา
ถึงการท่องเที่ยว
นี่ต้องขับบีเอ็มมันต้องฟังเพลงอย่างนี้ พอ เดี๋ยวเราจะไปดู ส่วนของ ส่วนของอะไรดีมันก็ไม่ค่อยมีปุ่มอะไรด้วยอ่ะมันจะต้องตั้งค่าในจอหมดเลยเดี๋ยวกดตรงนี้ก็ได้ใช่ไหม นี่ตัวนี้จะเป็นพวกไอ้พวกปุ่มความปลอดภัย อ่า เฮ้ยเฮ้ยลิขสิทธิ์เฮ้ย เฮ้ย ตามนั้น <laughs> ตามนั้น แต่จอก็มันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะ เดี๋ยวเราลองนำทางไปเดี๋ยว ศูนย์ BMW เนี่ยฮะ มีไหม BMW บริการ BMW เดี๋ยว มาเดี๋ยวทำไมไม่มี เดี๋ยวหาใหม่เดี๋ยว บริการ บี เอ็ม เอ้ย ไม่ BMW เดี๋ยว บริการ BMW ไม่มีเดี๋ยว เดี๋ยวเปลี่ยนภาษาไงวะ ลองเล่นดู อ๋อเราต้องเลือกภาษานี้ใช่ไหม E N อยู่ไหน เออทำไมภาษาเยอะจังวะ นี่ V เดี๋ยวลบลบลบไงวะ เออ เออ มันทำไมมันดูเรื่องมันดูเยอะจังเนาะ เดี๋ยวคำสั่งเสียงได้ไหม โชว์รูม BMW
ระบบไม่เข้าใจคำสั่ง
ไม่ใช่ มันลบไงอ่ะ
จุด จุด
เรา เราต้องไม่ท้อ นี่ นี่เนี่ย บี เอ็ม อยู่ไหนวะ บี เอ็ม Millennium เออ ช่างมัน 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 ออก ออก เราซูมเอาก็ได้วะ นี่ ไหนวะ ลาดพร้าวใช่ไหม เนี่ย เราต้อง มันต้องทำให้ได้วะ เออ ใช่ไหม เนี่ย อยู่แถวนี้ มันจะอยู่แถวนี้ ใช่ไหม นี่ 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 แผ่น สงสัยแผนที่ไม่ได้อัปเดตแน่เลย เราพยายามสุดๆแล้วนะ เราพยายามหา เนี่ย มันจะอยู่แถวนี้ นี่ มันอยู่แถวนี้ เดี๋ยว เออ นี่ เออ
ขับตามเส้นทางที่ระบุบนจอภาพ เมื่อออก ให้เลี้ยวซ้าย
นี่ เออว่ะ โอเค เรา จบปัญหากับตัวจอนี้แล้วกัน เดี๋ยว ถ้าตัว ไอ เอ็กซ์ มันจะมาโชว์รูม Millennium ตอนไหน ผมก็อาจจะไม่ทราบเหมือนกันนะ แต่เราจะลองเปิดฝากระโปรงดูดีกว่า
เครื่องยนต์ตัวดีเซล ขับขับแล้วอืด
แต่ของพี่ของเขาเนี่ยไม่ไป
คือไปไปไปแต่ว่าหนักหนักหนัก
แต่มันไม่
เท่าไหร่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรติดได้ ผมมี บี ไอ หมดแล้วผมทีก็เมื่อกี้ไม่ได้เข้าก็เปลี่ยน น้ำมันเครื่องก็ถ่ายสีนอกเลย
มีของพี่ยังมี
นี่มีมาอยู่
ไว้เดี๋ยวซื้อใหม่
ได้เลยครับไว้เจอกันครับผม
เอาว่าร้อย
เราเราไปฟัง
นี่ นี่ครับไฟหน้าของเขา เดี๋ยวเราไปปิดไอ้นี่ก่อนแป๊บนึง
ติดชาร์จมา
ใช่
คือถ้าถ้าถ้าระยะทางมันได้มันโอเคพอได้ เพราะว่าเรา
นี่ตัวนี้นะจะเป็นเครื่อง สองพัน เบนซิน ปลั๊กอินไฮบริด นะครับ เป็นแรงม้าก็อยู่ที่ สองร้อยแปดสิบสี่ นะ อันนี้เป็นแค่เครื่องยนต์นะ แต่ถ้าแรงบิดรวมมัน สามร้อย กำลังรวมมันเป็น สองร้อย สองร้อยเก้าสิบสอง เออ แค่แค่เครื่องมันก็แรงแล้วนะ เพิ่มไฟฟ้าก็แรงขึ้นอีก นะครับ <laughs> อ่า เดี๋ยวเราปิดฝากระโปรง ต้องปิดแรงอ่ะ ไอ้นี่พอดูแบบนี้มันก็สวยนะ นี่
ไม่ซื้อได้ เพราะว่าของเราเวลาไปเราก็เอาพัดถิ่นไป ทิ้งให้อาจารย์อยู่บ้าง
เดี๋ยวไอ้นี่มันวารันตีมันจะหมดเดือนในถูก
ครับ ก็ประมาณนี้นะครับกับ BMW X สาม L C I ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ยังไงก็เดี๋ยว ลงรูปรายละเอียดเดี๋ยวจะลงอีกทีนะครับ เรื่องเรื่องลองขับ น่าจะยาก ยากเลยแหละของ บี เอ็ม ยาก ยากกว่าค่ายอื่นด้วย ยากกว่า แต่เบนซ์ยากกว่า นะครับ เอางี้ก็คร่าวๆนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ กับตัว BMW X สาม L C I X สาม X D สี่สิบ E M Sport L C I สองศูนย์สองสอง เออ ประมาณนี้ครับ ผมขอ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 บพระคุณ ขอพระขอขอบพระคุณมากๆครับ ผมขอลาไปก่อนนะครับ ขอขอบคุณโชว์รูมขอบคุณ Millennium Auto บี เอ็ม นะ บี เอ็ม BMW Millennium Auto ด้วยครับ ขอบพระคุณมากๆครับ รูปจะลงที่เพจครับเปิดนะครับ ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ